เพื่อนสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ Avatar World เนี่ยมีอัปเดตแล้วนะคะ แต่ไม่ขึ้นคำว่า new เราต้องไปอัปเดตเองนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เนี่ยน้องที่กำลังจะซื้อของบอกว่า coming soon นะคะ ก็เลย มันบอกว่ากำลังจะมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้างสรรพสินค้ากันเลย เขาบอกว่ามันอัปเดตแล้ว เพราะตอนนั้นน้องอีเห็นอู้อัปเดตแล้ว เอาตัวละครออกมาเลยดีกว่า อุฟ โอเค เราให้เพื่อนของเราถือก่อนนะคะ เพราะตอนนี้นะคะน้องอีนะคะเราจัดบ้านใหม่นะคะ ก็เลยเอาของออกมา อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย น้องอัปเดตนานเพราะว่าน้องทำหลายชั้นเลย สวัสดีค่ะที่นี่ขายอะไรเหรอคะ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ขอบคุณค่ะ หูฟังนี่นา ไม่ใช่ เป็นสีอื่นหมดเลย ไม่ใช่สีขาวแต่ไม่มีแล้ว โทรศัพท์พับได้นี่ เอาไปหนึ่งอันดีกว่า ใส่ถุง ใส่ถุง วันนี้อาจจะเป็นโปรโมชั่นของฟรีก็ได้นะ โอเค ไปดูอีกดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอ้มีคีย์บอร์ดด้วย มีน่าเชื่อเลยนะ คือน้องทำมาดีมากค่ะ รายละเอียดดีมาก ชอบมากเลย เอาอะไรไปอีกดีนะ โอ้สเก็ตบอร์ดนี่ ค่ะ ไปกันเลย เอาคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่องนะคะ เอาไปตกแต่งบ้านในรอบนี้ เย้ น้องไม่ใช่ โอเคค่ะไปดูต่อเลย นี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ อู้ลงไปชั้นหนึ่งได้ อู้ร้านของเล่น โห ของเยอะมาก มีซูชิ มีผึ้ง มีหมี มีกระต่าย มีทุกอย่างเลยน่ารักมาก เอาขนมปังไปอุ้ย หายตัว มันมีความลับอีกแล้วเหรอ เติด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  โอ้สวยมาก น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูชั้นที่3กันเลยค่ะ ไปเลย เฮ้ย กดไม่ได้ แปลว่าชั้นที่3นะคะเขายังไม่ได้ทำนะ ไม่มีลงไปชั้นที่3กดไม่ได้นะคะ รายละเอียดของชั้นที่1นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย แต่ว่าน้องหมีก็ของออกไปเพราะว่าน้องหมีไปแต่งบ้าน ทำไมเราไม่เห็นรองเท้าเนี้ย น่ารัก ลองกดชั้น3อีกรอบอันนี้คือน้องใช้ปากกา อันนี้คือปากกานะคะกับมือ แปลว่าชั้นที่3เนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะคะ แต่ก็โอเคแล้วนะ ชั้นที่2ก็ได้แล้วนะ ได้อยู่ สวยอยู่ อ่ะ แถมน้องสามารถทำตุ๊กตาได้ด้วยนะ เดี๋ยวพาทัวร์ เอ๊ะมันนั่งได้ด้วยเหรอ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย